เวียดนามการต่อสู้ในสมรภูมิช่องบกดำเนินไปอย่างดุเดือดจนถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กองทัพไทยได้เสริมกำลังเพิ่มเติมจากกรมทหารราบที่หกและกองพันทะพรานเพื่อเข้าติฐานที่มั่นของเวียดนามอีกครั้งอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะสามารถเข้ายึดพื้นที่บางส่วนได้แต่ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าของเวียดนามฝ่ายไทยจำเป็นต้องถอนตัวจากบางพื้นที่และกลับมาตั้งรับใหม่ วันที่หนึ่งเมษายน พ.ศ. ศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กองทัพภาคที่สองได้จัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีขึ้นเพื่อควบคุมและอำนวยการยุทธวิธีในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นหนึ่งในสมรภูมิสำคัญระหว่างไทยและเวียดนามในช่วงปลายสงครามเย็นภายใต้ยุทธการเผด็จศึกกองทัพไทยได้จัดกำลังรบจากหน่วยต่างๆของกองทัพภาคที่สองประกอบไปด้วยกองพันทหารราบห้า กองพัน หน่วยลาดตระเวนระยะระยะไกลหนึ่งกองร้อยทหารพรานหนึ่งกองร้อยรถถังสนับสนุนปืนใหญ่และกำลังทางอากาศจากกองพลทหารราบที่หกภารกิจของกองกำลังไทยคือการยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ถูกกองทัพเวียดนามเข้ายึดครองและสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งในขณะนั้นเวียดนามยังคงส่งกองกำลังเข้ามาปฏิบัติการรบในลาวและกัมพูชาอย่างต่อเนื่องปฏิบัติการรบและยุทธวิธีของทั้งสองฝ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝ่ายไทยใช้กำลังทุกส่วนเข้าตีที่ไม้เนิน ห้าร้อยหกสิบห้า สี่ร้อยแปด ห้าร้อย สามร้อยแปดสิบสอง และ สามร้อยเจ็ดสิบหก โดยพร้อมเพรียงกันในเบื้องต้นฝ่ายไทยสามารถเข้าตีที่หมายต่างๆได้โดยได้รับการต้านทานเพียงเบาบางเท่านั้นต่อมาเวียดนามได้ทำการตีตอกโต้ระดมยิงปืนใหญ่ปืนยิงลูกระเบิดใช้กำลังเข้าตีเป็นระลอกอย่างต่อเนื่องไทยมีเวลาจำกัดในการตั้งฐานดัดแปลงที่มั่นขาดความต่อเนื่องในการส่งกำลังบำรุงและเส้นทางที่ยากลำบากไม่สามารถต้านทานได้จึงถอนกำลังออกจากที่หมายเนินต่างๆหลังจากเข้าตีในครั้งนั้นไทยได้พัฒนากลยุทธ์ในการเข้าสู่ที่หมายในลักษณะชุดปฏิบัติการขนาดเล็กเคลื่อนที่เข้าแทรกซึมเข้าที่หมายหลายทิศทางลาดตระเวนซุ่มโจมตีจอดเส้นทางเข้าหาที่มั่นและรถกำลังฝ่าตรงข้ามให้อ่อนลงพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝ่ายไทยใช้กำลังเป็นชุดปฏิบัติการขนาดเล็กทำการเข้าตีที่หมายเงินต่างๆในลักษณะแบบป้องค่ายสามารถยึดฐานที่มั่นได้บางส่วนอุดช่องว่างติดต่อเข้าหาที่มั่นและกดดันเวียดนามอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเวียดนามได้ถอนกำลังออกจากที่หมายเนินต่างๆตามแนวเขตแดนประเทศไทยในปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบ การรบที่ช่องบกตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝ่ายไทยสูญเสียกำลังพล สิบเก้า นายบาดเจ็บ หกร้อยหกสิบสี่ นายสถานการณ์การรบในช่วงแรก เวียดนามเป็นฝ่ายได้เปรียบการรบของฝ่ายไทยเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะเป็นป่ารกทึบที่เวียดนามมีความชำนาญและประสบการณ์อื่นกว่าอีกทั้งยังวางกับระเบิดจำนวนมากเวียดนามใช้สารพิษใส่ลงในแหล่งน้ำบริเวณเป็นดังกล่าวสารพิษนี้มีฤทธิ์นานถึงสามปีแม้น้ำจะแห้งไปแล้วก็ตามมีการส่งตัวอย่างสารไปให้กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกตรวจสอบและได้รับผลยืนยันว่าพบน้ำทุกแหล่งมีสารพิษเจือปนอีกปัญหาหนึ่งที่สร้างความยุ่งยากให้ฝ่ายไทยคือกับระเบิดชนิดใหม่ขนาดเล็กไม่ต้องฝังดินเวียดนามใช้กำลังขนาดเล็กมาวางระเบิดตามแนวป่าแล้วถอนกำลังออกอย่างรวดเร็วระเบิดประเภทนี้ไม่ถึงกับทำให้เสียชีวิตแต่สามารถทำให้ขาขาดจนถึงหัวเขาได้ทหารไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บจากระเบิดชนิดนี้เวียดนามยังสามารถรบกวนและเลียนแบบการสื่อสารของไทยทันทีที่มีการติดต่อสั่งการทางวิทยุเวียดนามจะทราบตำแหน่งและยิงปืนใหญ่โจมตีแหล่งกำเนิดเสียงทันทีระบบนี้คาดว่าน่าจะได้รับมาจากโซเวียตไทยจึงปรับกลยุทธ์การสื่อสารให้เป็นความลับมากขึ้นลดการใช้วิทยุสื่อสารให้น้อยลงเวียดนามโต้กลับด้วยการส่งกำลังเข้าโจมตีฐานทหารไทยอย่างหนักโดยใช้ฐานปืนใหญ่ในลาวและกัมพูชายิงสนับสนุนการรบที่ช่องบกจึงทวีความรุนแรงมากขึ้นกำลังส่วนต่างๆจากกองทัพภาคที่สองถูกส่งเข้ามายังแนวรบอย่างต่อเนื่องพร้อมสนับสนุนด้วยกองกำลังทหารพรานค่ายปักธงชัยและหน่วยรบพิเศษลพบุรีหน่วยรบพิเศษถูกส่งเข้าไปในลาวและกัมพูชาเพื่อค้นหาฐานปืนใหญ่และทำลายระบบส่งกำลังบำรุงเมื่อแผนการรบแบบใช้กำลังจำนวนมากเข้าโถมโจมตีไม่ประสบความสำเร็จแผนการรบแบบสมรภูมิเขาถูกนำมาใช้กับการรบที่ช่องบกกลยุทธ์การรบแบบป้อมค่ายถูกนำมาใช้โดยวางกำลังและส่งกำลังสนับสนุนในแนวหลังให้มั่นคงจากนั้นใช้ทหารพรานลาดตระเวนซุ่มโจมตีและแทรกซึมเข้าหาฐานหน้าศึกอย่างช้าช้าขุดบังเกอร์แบบก่อติดาศึกจากคำบอกเล่าทหารเวียดนามครอบครองเงินดังกล่าวราวหนึ่งกองพันธุและเป็นทหารภูเขาทหารพรานกุดบังเกอร์รุกเข้าหาทหารเวียดนามอย่างต่อเนื่องไม่ยิงปะทะโดยไม่จำเป็นเมื่อเข้าใกล้ในระดับหนึ่งจึงหยุดส่งกำลังและอาวุธเข้ามากำลังแบบเผชิญหน้าระยะห่างใกล้จนเห็นหน้ากันทำให้ฝ่ายเวียดนามสับสนและกดดันเพราะไม่สามารถใช้ปืนใหญ่โจมตี ได้ยังมีฐานปืนใหญ่สนับสนุนถูกซ่อนพลางเป็นอย่างดีพร้อมยิงถล่มต่อ กลับฐานปืนใหญ่ของเวียดนามเมื่อไทยพร้อมช่วงดึกได้ยิงปืน ใหญ่และเครื่องบินรบ เอฟ ห้า เอฟ ทิ้งระเบิดอย่างหนักจากนั้นเข้าติฐานตอนใกล้รุ่งการรบเป็นไปอย่างดูเดือดไทยพบฐานทหารเวียดนามในลาวแจ้งพิกัดปืนใหญ่ระดมยิงโจมตีอย่าง หนักฐานปืนใหญ่และคลังกระสุนของเวียดนามถูกถล่มยับการโจมตีในครั้งนั้นใช้เครื่อง แอล สิบเก้า ลาดตระเวนและรายงานพิกัดโจมตีอย่าง แม่นยำสามารถยึดศพทหารเวียดนามได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า ศพ จับเชลยได้ สิบสอง นายยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากรวมถึงจรวดแซมแบบยิงประทับบาททหาร เวียดนามที่เหลือถอยร่นเข้าไปยังเขตกัมพูชาหลังจากสูญเสียฐานหลายแห่งเวียดนามเริ่มถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่แถมยังถูกโจมตีจากกลุ่มเขมรแดงพร้อมทั้งการยิงปืนใหญ่สนับสนุนจากฝั่งไทยทำให้ เวียดนามถูกตีโอกและถอยเข้าไปยังเขตประเทศกัมพูชาทั้งหมดหลังจากนั้นฝ่ายทหารไทยได้เข้ายึดและตั้งแนวป้องกันอย่างหนา แน่นจนทำให้สงครามครั้งนี้สิ้นสุดลงท้ายที่สุดการสู้รบในช่องบกจบลงด้วยการที่เวียดนามค่อยๆถอนกำลังกลับไปยังฝั่ง กัมพูชาเนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองและ แรงกดดันจากนานาชาติทำให้เวียดนามต้องลด บทบาททางทหารในกัมพูชาและไทยลงการรุกรานของเวียดนามนามในอินโดจีนถือเป็นช่วงเวลา สำคัญของประวัติศาสตร์ภูมิภาคอาเซียนเป็น เหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งทางอุดมการณ์และการแย่งชิงอิทธิพลระหว่าง มหาอำนาจในสงครามเย็นแม้ว่าเวียดนามจะสามารถควบคุมกัมพูชาและลาวได้ชั่วระยะ เวลาหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดแรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจทำให้เวียดนามต้องถอนตัวออกไปและภูมิภาคอินโดจีนก็เข้าสู่ยุคใหม่ ของการพัฒนาและความร่วมมือระหว่างประเทศในเวลาต่อมาบทสรุปและผลกระทบของการรบที่ช่องบกการรบที่ช่องบกส่งผลให้กองทัพไทยต้องสูญเสียกำลังพลไปถึงหนึ่งร้อยเก้านายบาดเจ็บหกร้อยหกสิบสี่นายอย่างไรก็ตามกองทัพไทยสามารถยึดคืนพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาและขับไล่ กองกำลังเวียดนามออกจากเขตแดนของประเทศไทยได้สำเร็จยุทธการนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ของกองทัพไทยในการพัฒนายุทธวิธีการรบจากรูปแบบเดิมที่เน้นการเผชิญหน้าโดยตรงมาเป็นการรบแบบกองโจรและการแทรกซึมซึ่งเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในการปฏิบัติการกับศัตรูที่มีการตั้งรับอย่างแข็งแกร่งการรบที่ช่องบกเป็นหนึ่งในเหตุการสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และความเสียสละของกองทัพไทยในการปกป้อง อธิปไตยของชาติในช่วงสงครามเย็นและยังเป็นหนึ่งในสมรภูมิสุดท้ายที่กองทัพเวียดนามมีปฏิสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศ ก่อนที่เวียดนามจะถอนกำลังออกจากกัมพูชา ในปีพุทธศักราช เพลง เพลง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วิธีและการปะทะระหว่างทหารเวียดนาม และทหารทาราไทยในสงครามที่มีความรุนแรงสูงเช่นการปะทะกันระหว่างทหารเวียดนามและทหารพรานไทยยุทธวิธีเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการเอาชีวิตรอดและเอาชนะศัตรูการปะทะของทหาร ทั้งสองฝ่ายมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและคาดไม่ถึงการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นในป่าทึกและพื้นที่ภูเขาที่มีความซับซ้อนทำให้การเคลื่อนไหวและการใช้ยุทธวิธีในการต่อสู้เป็นสิ่งสำคัญ ทหารเวียดนามมีความเชี่ยวชาญในการขุดหลุม เพื่อตั้งฐานที่มั่นและขยับเคลื่อนที่ อย่างรวดเร็วทันทีที่พวกเขาตั้งฐานเสร็จ เขาจะเริ่มขุดหลุมลึกเพื่อเป็นที่หลบภัย จากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามในขณะเดียวกัน ทหารพรานไทยก็จะเข้าตีโดยใช้กลยุทธ์การ เข้าชิดเพื่อบุกโจมตีจุดอ่อนของฝ่ายตรง ข้ามทหารทั้งสองฝ่ายต้องใช้ความเร็วในการเคลื่อนไหวเพื่อเอาชีวิตรอดและต้องพึ่งพา ทักษะส่วนตัวและความกล้าหาญอย่างมากเพราะ ทุกวินาทีในสนามรบคือโอกาสที่อาจเสีย ชีวิตได้อาวุธและการต่อสู้ใน สมรภูมิในสมรภูมิแห่งการต่อสู้ระหว่าง ทหารเวียดนามและทหารพรานไทยอาวุธที่ถูกนำมาใช้มีความหลากหลายและแตกต่างกันไปตาม แต่ละฝ่ายซึ่งอาวุธเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการต่อสู้แต่ยังสะท้อน ถึงเทคโนโลยีความเชี่ยวชาญและกลยุทธ์ของ แต่ละฝ่ายด้วยฝ่ายทหารเวียดนามนำใช้ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ปืนนี้ ถูกผลิตจากรัสเซียและมีชื่อเสียงในด้าน ความทนทานความแม่นยำและพลังทำลายล้างใน ระยะใกล้ถึงระยะกลางนอกจากนี้ยังใช้ปืนพก เค ห้าสิบสี่ ที่มีขนาดเล็กแต่สามารถยิงได้อย่าง รวดเร็วและแม่นยำในระยะใกล้ทำให้เหมาะสม ในการปะทะในสถานการณ์ที่มีการสู้รบระยะ ประชิดหรือในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเช่น ป่าทึบหรือพื้นที่เมืองนอกจากปืนพกและปืน ไรเฟิลแล้วทหารเวียดนามยังนำระเบิด พี เจ็ด มาใช้ซึ่งเป็นอาวุธที่มีอำนาจทำลายสูงและ สามารถเจาะเกราะได้ทำให้สามารถโจมตีรถถัง และยานพาหนะหุ้มเกราะของฝ่ายตรงข้ามได้ อย่างมีประสิทธิภาพในขณะเดียวกันฝ่ายทหารพรานไทย ใช้ปืน เอ เค ที่มีต้นกำเนิดจากจีนซึ่งถึง แม้จะมีลักษณะคล้ายกับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ของรัสเซีย แต่ก็มีความแตกต่างกันในด้านวัสดุและประสิทธิภาพอาวุธนี้ได้รับการปรับแต่ง เพื่อให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและยุทธวิธี ที่ทหารพรานไทยใช้ในพื้นที่ป่าและภูเขา แม้ว่าอาวุธของจีนอาจไม่ทนทานเท่าของ รัสเซียแต่ก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องความ สะดวกในการพกพาและการบำรุง รักษานอกจากนี้ทหารพรานไทยยังมีการใช้ อาวุธประเภทอื่นเช่นปืนกลเบาและอาวุธ ระเบิดมือสำหรับการป้องกันและโจมตีในระยะ ประชิดการใช้อาวุธในสมรภูมิจึงเป็นการวัด ความแม่นยำความรวดเร็วและความสามารถในการตอบโต้ของแต่ละฝ่ายซึ่งทหารทั้งสองฝ่ายจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธของตน เพื่อให้สามารถตอบสนองและปรับตัวใน สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้ง นี้การเลือกใช้อาวุธยังขึ้นอยู่กับสภาพ แวดล้อมและภูมิประเทศของสนามรบเช่นในพื้น ที่ป่าทึบทหารจะต้องพกพาอาวุธที่มีน้ำหนักเบาและคล่องตัวเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดรวดเร็วและไม่ถูกจำกัดใน การเคลื่อนตัวขณะที่ในพื้นที่โลกหรือมี สิ่งกีดขวางน้อยอาจเน้นการใช้อาวุธที่มี ระยะยิงไกลและความแม่นยำสูงเพื่อให้ได้ เปรียบในการปะทะสรุปแล้วการใช้อาวุธใน สมรภูมิของทหารเวียดนามและทหารพรานไทย เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัว และกลยุทธ์ที่แต่ละฝ่ายนำมาใช้เพื่อให้ สามารถเข้าถึงชัยชนะและลดความสูญเสียได้ มากที่สุดการตัดสินใจในการเลือกใช้อาวุธ แต่ละประเภทไม่เพียงแต่อยู่ที่ ประสิทธิภาพของอาวุธเองแต่ยังต้องพิจารณา ถึงการใช้ในสถานการณ์และภูมิประเทศที่ท้าทายอีกด้วยความยากลำบากและการปรับตัวของ ทหารพรานไทยในสนามรบทหารพรานไทยต้องเผชิญ กับอุปสรรคและความท้าทายมากมายในพื้นที่ ชายแดนกัมพูชาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสภาพ อากาศที่รุนแรงและมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ที่แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องหนึ่งในโรคที่ ทหารทหารพรานต้องเผชิญบ่อยคือโรคมาลาเรีย เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมียุงมาเลเรียชุก ชุมทำให้ทหารพรานจำนวนมากติดเชื้อและล้ม ป่วยยารักษามาเลเรียในยุคนั้น เช่น บี พี พี เอฟ ที่นิยมใช้ในการรักษากลับมีประสิทธิภาพ จำกัดและไม่ได้ผลในระยะยาวส่งผลให้ทหาร หลายคนต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานบางราย ถึงขั้นมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตจากโรค นี้นอกจากนี้ทหารพรานยังต้องเผชิญกับความร้อนระอุของภูมิอากาศที่ยากจะรับมือได้ สภาพอากาศที่แปรปรวนทั้งร้อนจัดในช่วงกลางวันและหนาวเย็นในตอนกลางคืนทำให้ทหารพรานต้องปรับตัวให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องแม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยการอยู่ท่ามกลางป่ารกทึบและภูเขาสูงชันซึ่งมีพืชหนามและสัตว์ป่าที่เป็นอันตรายทำให้การเคลื่อนย้ายและการต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบากพวกเขาจำเป็นต้องปรับตัวทั้งทางกายและใจเพื่อให้พร้อมเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดแม้ในสภาวะที่เลวร้ายเช่นนี้ทหารพรานไทยยังคงมีจิตใจที่แข็งแกร่งและมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่พวกเขาได้แสดงความกล้าหาญและความเสียสละโดยต้องรับมือกับอุปสรรคทั้งจากภายนอกเช่นศัตรูที่เข้ามารุกรานและจากภายในเช่นโรคภัยและสภาพอากาศพวกเขายังต้องพึ่งพาความรู้และทักษะการเอาตัวรอดในป่ารวมถึงการหาวัตถุดิบจากธรรมชาติเพื่อนำมาใช้ในการสร้างที่พักและหาอาหารในพื้นที่ที่ทรัพยากรจำกัดการปรับตัวของทหารพรานไทยไม่เพียงแค่ในด้านกายภาพแต่ยังต้องมีการปรับทัศนคติและความคิดเพื่อให้พร้อมรับมือกับความท้าทายที่ไม่มีวันสิ้นสุดการต้องเผชิญกับความตายและความสูญเสียของเพื่อนร่วมรบทำให้ทหารเวียดนามจะบุกไทยก่อตั้งสหพันธรัฐอินโดจีนหลังจากที่เวียดนามสามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาและรัวประเทศได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวียดนามกลายเป็นประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนั้นกองทัพประชาชนเวียดนามเต็มไปด้วยทหารที่ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชนพร้อมทั้งมีอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากสหภาพโซเวียตสนับสนุนด้วยเหตุนี้เวียดนามจึงมีแผนการขยายอิทธิพลและยึดครองดินแดนในคาบสมุทรอินโดจีนได้แก่กัมพูชาลาวและไทยตามลำดับโดยต้องการรวมประเทศเหล่านี้เข้าเป็นสหพันธรัฐอินโดจีนภายใต้การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อย่างไรก็ตามคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคไม่ได้มีแนวทางที่เป็นเอกภาพเวียดนามนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตขณะที่ลาวและกัมพูชามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนความขัดแย้งระหว่างจีนและสหภาพโซเวียตจึงส่งผลให้เกิดปัญหาระหว่างเวียดนามและประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามตัดสินใจใช้กำลังทหารบุกกัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อล้มล้างระบอบเขมรแดงของพลพตซึ่งในขณะนั้นกำลังทำสงครามกลางเมืองกับกลุ่มกัมพูชาประชาธิปไตยการรุกรานของเวียดนามทำให้กัมพูชาอ่อนแอลงและกองทัพเวียดนามสามารถเข้ายึดครองกรุงพนมเปญได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่เวียดนามสามารถควบคุมกัมพูชาได้ก็หันไปจัดการกับลาวต่อไปลาวเป็นประเทศที่รักสงบและมีกำลังทหารที่อ่อนแอ กว่าเวียดนามมากเวียดนามจึงสามารถเข้าควบคุมลาวได้อย่างง่ายดายโดยอาศัยอิทธิพล เหนือรัฐบาลลาวประชาธิปไตยที่ถูกจัดตั้งขึ้นหลังจากการล่มสลายของราชอาณาจักรลาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อสามารถควบคุมทั้งกัมพูชาและลาวได้แล้วเวียดนามก็เริ่มมองมาอย่างเป้า หมายต่อไปนั่นคือประเทศไทยในช่วงสงครามเวียดนามกองทัพไทยเคยส่งกำลังไปช่วยสหรัฐต่อสู้กับเวียดกอทำให้เวียดนามถือว่าไทยเป็นศัตรูเวียดนามจึงวางแผนโจมตีไทยเพื่อขยายอิทธิพลและกำจัดภัยคุกคามทางทหารใน ช่วงปลายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวียดนามได้เคลื่อนกำลังทหารกว่า สองแสน นายพร้อมด้วยกองกำลังจากลาวและ กัมพูชา เข้ามาประชิดชายแดนไทยและเริ่มเปิดฉากโจมตีด้วยการยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดนไทยเพื่อทดสอบกำลังตอบโต้ของฝ่ายไทยกองทัพไทยใน ขณะนั้นประสบปัญหาหลายด้านทั้งการขาดแคลนอาวุธที่ทันสมัยและการขาดประสบการณ์ใน สงครามขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับกองทัพเวียดนามที่ผ่านศึกมาอย่างโชกโชนหนึ่งใน สมรภูมิสำคัญที่เกิดขึ้นคือที่บริเวณช่องบกในจังหวัดอุบลราชธานีช่องบกเป็นพื้นที่ชายแดนที่ติดกับลาวและกัมพูชาซึ่งเวียดนามใช้เป็นเส้นทางลุกล้ำเข้ามาในไทยกองทัพเวียดนาม ได้จัดตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่ชายแดนและเสริมกำลังป้องกันอย่างแน่นหนาโดยสร้าง บังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กติดตั้งปืนใหญ่เครื่องยิงจรวดและระบบป้องกันทางอากาศพร้อมทั้งทำถนนเชื่อมต่อกับลาวและกัมพูชาเพื่อรองรับการส่งกำลัง บำรุงกองทัพไทยได้เปิดฉากปฏิบัติการตอบโต้ภายใต้ยุทธการ โดยใช้กองกำลังจากกองกำลังสุรนารีเข้าผลักดันกองทัพเวียดนามออกจากช่องบกอย่างไรก็ตามด้วยภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบและภูเขาสูงชันทำให้ฝ่ายไทยประสบความยากลำบากในการเคลื่อนที่และปฏิบัติการรบในช่วงแรกเวียดนามยังสามารถรักษาฐานที่มั่นได้และ ฝ่ายไทยต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการผลักดันในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เก้า กองกำลังสุรนารีได้เปิดฉากยุทธการเก้า โดย ระดมกำลังจากกรมทหารราบที่ สิบหก เพื่อเข้าตีฐานที่มั่นของเวียดนามในพื้นที่เนิน สามร้อยเก้าสิบหก และเนิน สี่ร้อยแปด การปฏิบัติการรบดำเนินไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบ ในที่สุดฝ่ายไทยสามารถยึดเนิน สามร้อยเก้าสิบหก ได้แต่ยังคงประสบปัญหาในการรักษาพื้นที่เอาไว้เนื่องจากถูกโจมตีอย่างหนักจากปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดของฝ่ายพรานไทยต้องเรียนรู้ที่จะมีสติและใจเย็นเพื่อไม่ให้ความหวาดกลัวหรือความท้อแท้เข้ามาครอบงำจิตใจพวกเขายังคงสู้รบอย่างไม่ย่อท้อแม้จะต้องเสียสละชีวิตตนเองเพราะเป้าหมายสูงสุดคือการปกป้องมาตุภูมิและรักษาอธิปไตยของประเทศชาติความกล้าหาญและความเสียสละของทหารพรานไทยทหารพรานไทยเป็นกองกำลังที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติความกล้าหาญและความเสียสละของทหารพรานไทยเป็นสิ่งที่ย้ำให้เห็นถึงความเป็นจริงในการทำหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณที่มั่นคงพวกเขาถูกฝึกฝนมาเพื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับกองกำลังต่างชาติการปะทะกับกลุ่มกบฏหรือการต่อสู้กับภัยคุกคามภายในประเทศในช่วงสงครามเย็นที่มีการประทัดกับกองกำลังเวียดนามทหารพรานไทยมีหน้าที่หลักในการปกป้องเขตแดนและป้องกันการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยทหารที่เคยเคยเผชิญหน้ากับทหารเวียดนามในสมรภูมิได้กล่าวถึงความยากลำบากของการรบในป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยอันตรายไม่เพียงแค่การเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีความสามารถและความพร้อมที่สูงกว่าแต่ยังต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นความร้อนชื้นแมลงที่เป็นอันตรายและการขาดแคลนเสบียงแต่ถึงแม้จะมีความยากลำบากและอันตรายทหารพรานไทยก็ยังคงแสดงออกถึงความกล้าหาญที่เหนือชั้นพวกเขาสู้รบด้วยความมุ่งมั่นและความมานะจนกว่าจะได้รับคำสั่งให้ถอนตัวไม่มีการละทิ้งหรือหนีจากสนามรบทหารพรานบางนายยอมสละชีวิตของตนเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมมีโอกาสหลบหนีและเอาชีวิตรอดการสละชีวิตเพื่อชาติและเพื่อคนในทีมของตนเองเป็นสิ่งที่ย้ำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของทหารพรานไทยที่ถือเป็นแบบอย่างของความเสียสละอย่างสูงสุดนอกจากนี้ทหารพรานไทยยังมีบทในการปกป้องชุมชนที่อยู่ตามแนวชายแดนพวกเขาคอยเฝ้าระวังและช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่อาจมีภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายและการค้ายาเสพติดซึ่งทหารพรานมักทำงานใกล้ชิดกับชุมชนและเข้าใจถึงความต้องการของชาวบ้านพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์ปกป้องแผ่นดินเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีบทบาทในการสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงให้กับท้องถิ่นความกล้าหาญและความเสียสละของทหารพรานไทยไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของการสู้รบในสนามรบแต่ยังเป็นเรื่องของการเสียสละเพื่อความสงบสุขและความปลอดภัยของประชาชน ทหารพรานเป็นตัวแทนของคนไทยที่ยอมเสียสละและต่อสู้เพื่อรักษาแผ่นดินและเสรีภาพของชาติอย่างแท้จริงประสบการณ์การรบและการเปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับทหารพรานหลายคนการรับใช้ชาติและการเผชิญหน้ากับศัตรูไม่เพียงแต่เป็นบททดสอบความกล้าอาหาญและความสามารถในภารกิจเท่านั้นแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ลึกซึ้งและถาวรพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากจะคาดเดาการทำงานในพื้นที่ปะทะเช่นที่ช่องบกวีรกรรมที่ช่องบกสมรภูมิสำคัญในการสู้รบกับทหารเวียดนามสมรภูมิที่ช่องบกถือเป็นหนึ่งในสนามรบที่มีความสำคัญและท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์การสู้รบของทหารพรานไทยเมื่อครั้งที่ทหารเวียดนามเข้ามาลุกล้ำและสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ทหารพรานและกองกำลังไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งช่องบกเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนื่องจากอยู่ใกล้กับพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาทำให้การสู้รบที่นี่มีความหมายและผลกระทบที่สำคัญต่อการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศในระหว่างการสู้รบที่ช่องบกทหารพาหลายหน่วยต้องเผชิญหน้ากับการปะทะที่ดูเดือดทหารเวียดนามได้ใช้กลยุทธ์ที่รัดกุมและมีความเชี่ยวชาญในการสู้รบในสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อนเช่นการเคลื่อนกำลังผ่านป่าไม้ด่าทึกและใช้ภูเขาเป็นจุดกำบังทำให้ทหารพรานไทยต้องใช้ความอดทนและความสามารถในการวางแผนอย่างเต็มที่พวกเขาต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายทั้งภูมิประเทศที่ยากต่อการเคลื่อนย้ายและสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยหนึ่งในวีรกรรมที่น่าจดจำคือการที่ทหารพรานต้องเผชิญหน้ากับข้าศึกที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่าแต่พวกเขายังคงยืนหยัดและพร้อมที่จะสู้รบจนถึงที่สุดการปะทะที่ดูเดือดและรุนแรงทำให้หลายคนต้องเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องพรมแดนของประเทศการเสียสละเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นการป้องกันดินแดนแต่ยังเป็นการปกป้องครอบครัวและประชาชนที่อยู่เบื้องหลังทำให้พวกพวกเขายังคงยืนหยัดอย่างกล้าหาญแม้จะเผชิญกับความตายนอกจากนี้ทหารพรานยังต้องใช้กลยุทธ์ในการโจมตีและป้องกันอย่างรัดกุมหลายครั้งพวกเขาต้องแยกย้ายและหลบซ่อนในพื้นที่ป่าหรือภูเขาเพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีของข้าศึกและเตรียมพร้อมในการตอบโต้ด้วยการโจมตีที่เฉียบขาดและฉับพลันพวกเขาต้องใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญในการเคลื่อนไหว อย่างรวดเร็วและแม่นยำในการต่อสู้รวมถึง การวางกับดักและใช้กลยุทธ์ที่ช่วยเพิ่ม โอกาสในการเอาชนะข้าศึกที่มีกำลังมากกว่า วีรกรรมในสมรภูมิช่องบกยังเป็นตัวอย่าง ของความสามัคคีและความเสียสละของทหารพราน